สวัสดีครับ วันนี้ช่วงของใหม่ออกก็ต้องลอง อะไรออกนี่บัดดี้ไฟนะครับ
เอสพี
ชินเอสพี
เดี๋ยว ปิดไฟหลอกหลอก
แทม
ไอ้เราปิดไฟก่อนนี่ มันจะได้ไม่สะท้อนนี่ชุดอะไร
เอามาเอามาเอามา ชิน เอส พี
นี่นะครับ นี่นี่ชิ้นคือคือ S นะครับให้กดโฟกัสที่บอล
โอ้สัน
อ่านี่ชินขีด S P นะครับ ชุดนี้มีอะไรมั่ง
ก็จะมี
เออเดี๋ยวเรารีวิวก็ไปดูรีวิวแล้วกันนะเดี๋ยวรีวิวเอา โอเค เราจะเอาชุดเนี้ย ที่มีลายเทกับ
เค
เคออสแล้วก็อีก
ออสครับ
สิบเอ็ด clan สิบเอ็ด world ต่างๆ เราจะมาทดลองเล่นนี่เขาก็ซื้อไปคนละสี่กล่องมาจัดกันเอาเริ่มจากทางซ้ายก่อนเลยขาประจำเราต้า
ยุบยับ
ครับสวัสดีครับ
นี่เอาอะไรมาเล่นวันนี้
เคออสครับ
เคออสซึ่งเติมของใหม่เป็นหลัก
ลูก ใช่
กับของเก่าผสม
ใช่ลูกรักอยู่แล้ว
อันนี้จัดตามตาม list ที่เขากำหนดนะ
ใช่ครับใช่
อ่าเคออสนะ
ครับผม
ต่อไปมาเฟียโหชื่อโคตรโคตรเถื่อนเลยมาเฟีย
สวัสดีครับ ไม่ได้มานานหายไปนาน
มาเฟียแต่ แต่ใจผมไม่ค่อยสู้คนครับ
วันนี้
ผมสู้คนผมตายไปแต่เด็ก
แพ้ลู
วันนี้มามาตั้งแต่ก่อนเปิดร้านเลยป่ะ
เอาเฟียเอาอะไรมาเล่นมุกเดิม
ไลเทครับไลเทครับ
ลายเทนะคือเอาของเก่าแล้วก็เสริมตัวใหม่เป็นหลัก
ครับ ครับครับ
อ่านี่แหละ
มีตัวชูโรง
โอ้ยนี่เลยดูดิว่าใครเจ๋งกว่ากัน เดี๋ยวพี่จะล็อกเป่าเปิดไฟ ปาก
อ๋อ
สว่างปืด
แสบตา
แสบไหม แสบช่างมึง <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะโยนลูกเต๋าอ่ะเล่นตาเดียวไปเลยหรือจะมีเอ้ย ไอ้ตาโชว์อะไรวะ
ยังใส่ได้ใบเดียวอยู่
อ่าพาพี่แก้ลิสต์ใหม่เลย
ไอ้เดี๋ยวอะไรนะต้า
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนเมื่อกี้
ใส่ได้ใบเดียวเหรอ
วัยรุ่นลืม
ใช่ใช่
ตัวอะไรวะต้า
แบนติด นี่ไงเวทสกิฟิชา
มาเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูเลย
อ่ะเดี๋ยวดูที่ตัวอะไร
วัยรุ่นวัยรุ่น
ลืม
ใส่ไปกี่ใบ
ลืม
วัยรุ่นลืมลิมิต
ผมใส่ไปสองผมใส่ไปสอง
อ่าเขาให้ใบเดียวใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ่ะเดี๋ยวพอพี่ต้าเปลี่ยนแป๊บ
ผมก็จำได้ลางๆว่าใบเดียว
แป๊บเดียวเลย
อ่ะหลังหลังจากแก้ลิ้นแล้วพี่ต้า
แก้แล้วครับแก้แล้ว
ลืมลืมไปสองใบเว้ย อ้าวโยนลูกเต๋าใครชนะลงก่อนเลย
ไม่ได้เล่นนาน
เอาก่อนเลย
ใครมาก่อนลงก่อนตาเดียวรู้เรื่องเจ็ด ถือว่าเยอะพอสมควร
ถือว่าทำได้ดี
หด
นี่เขียนกันนิดเดียว
วัยรุ่นฝักกองสตาร์
ช่วงของใหม่อย่างนี้ skill มีผิดหรือไม่
ไม่เหลือ
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวนั่งอ่านเลย
นักสืบโซเชียลช่วยกันหน่อยวันนี้คอมเมนต์ได้อ๋อพี่พี่บอกก่อนนะครับบางคอมเมนต์บางคลิปที่พี่อัพแล้วเนี่ย ทาง YouTube บังคับให้เป็นช่องเด็กนะครับคอมเมนต์ไม่ได้พี่เปิด
ขออนุญาตลืมก่อนนะครับ
พี่เปิด คอมเมนต์ก็ไม่ได้
เอาเลยครับทรี
เสือ
อันนี้ครับบางคนเวลาพี่เป็นช่องเด็กเนี่ยยอดจะน้อยมากเลยยอดวิวเหลือไม่กี่ร้อยเองอะ
ใช่ดอ
เพราะฉะนั้นนะครับกันกันนะครับกันไว้เลยน้องๆที่ดูพี่อยู่นะครับช่วยกด
ไม่ได้ขอ ตัวนี้เลยไม่เห็น
วัยรุ่นเดลิเวอร์
ติดตามและกดกระดิ่งติ๊งต้องติ๊งต้องนะครับมันจะเตือนตลอด
ที่เหลือหกหลุม
ช่วยกันหน่อยเร็ว พี่จะได้มีกำลังใจทำต่อ
ใบนี้
แล้วถ้าใครอยากจะอุดหนุนชุดใหม่เนี่ยชุดเนี้ย ชิน เอส พี เนี่ยนะครับนี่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  ไปใต้คลิปนี้เลยครับพี่ทิ้งลิงก์ Shopee Lazada ไว้แล้ว กล่องละร้อยสามสิบห้าบาทโอ้โหไม่อยากจะขายของเลย
ตัวไหนดี
ฉัน
ตัวนี้ดีกว่า เดี๋ยวไว้ใต้กล่อง อันนี้
ลดประชากร
จดสองใบ
skill ไหนใหม่ๆอ่านดีๆนะเฟ้ย
ขอบคุณที่มา
อันนี้คอมเมนต์ได้นะ น่าจะได้แหละ
สังเกต ตัวใหม่ครับ
มาแล้วตัวใหม่พี่โต
อุ้ยเกี่ยวเราเกตลงหลุมไม่ใช่เกี่ยวเกตเทพยผล คนนี้
เก็บสอง
ลำไยก็นึกว่าลองกอง
โดนลิขสิทธิ์มึง
อืมไม่
สิบสี่วิ
มันเก็บหน้าซ้ำได้พี่
เฮ้ยเราไม่ใส่ทำนองไม่เป็นไร
ได้ไหมเหรอนำมอเตอร์สองใบ
อ๋อน้องตัวสอง
ต้องกลับมาอ่านเลย <laughs> ชาร์จ
ไม่คุ้น
ลงได้เจอ
ตัวเก่าตัวใหม่ไม่คุ้นมึงเนี่ย
ไม่ได้เจอเคออสนานเจอแต่มังกรมิติ
ดูด้วยว่า โอ้
สวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่บอกเลยนะครับ
โอ้มาแล้วโอ้วัยรุ่นติดลูป
มีคนบ่นมามากบ่นมามากเลยว่าเบื่อมังกรมิติ
สกิล คนนี้ เดน
น้องๆที่ดูอยู่นะครับการแข่งวันเสาร์นี้นะครับ
สองจัวหนึ่ง
รอบสองเดนอีกรอบหนึ่ง
พี่ขอนะครับ พี่ขอหนึ่งอาทิตย์นะครับไม่เอามิติมาเล่นนะครับ
กากาเต็มไปหมดเลย
ฝากถึงจีโน่ด้วยนะครับวันนี้มันไม่มาฝากผ่านคลิปเลยไอจีโน่
วัยรุ่นมังกรมิติ
จีโน่มันบอกมันเอาโม่เด็กมาเว้ยแล้วมันเห็นพวกแบบโอ้พวกตึงเยอะเว้ยแม่งเลยเปลี่ยนเป็นมิติว่ะ
ชาร์จสามเกต
อ่ะวัยรุ่นลูปหลุดไปแล้ว
เสาร์นี้นะครับ
ได้แค่สองได้แค่สอง
พี่ขอแบนมิติสักสักเสาร์หนึ่งนะครับ
ได้สอง เอามันไม่นับตัวมันเอง
ใช่ใช่ใช่
มันดูกันได้เป็นไง
แบบนี้
อ่ะสเปรย์อีกแล้วมาวัยรุ่นติดลูป
เฮ้ย
วัยรุ่นติดลูป
เหมือนเดิมทำเหมือนเดิม
โบอ่าเดฮิวสองจัวหนึ่ง
อีกรอบหนึ่ง
เก็บเก็บ
ฮิวสองจัวหนึ่ง
เบาๆพยายามเบาๆมัน
เดี๋ยวจะชื่อ
วัยรุ่นติดลูป
ไปนี้ไปนี้ คนนี้ชาร์จสองบวกสองไร
อ่าตอนนี้ก็ปล่อยเขาเล่านิทานไป
ปล่อยเขาเรานิทานติดลูปแล้วก็ปล่อยเขาไปไม่มีรอยัลทีใส่รอยัลทีไม่
เหมือนเดิม
เคออสเคออสวนกองได้ป่าวะ
ได้
ตอนนี้ก็มีมีแค่ตัวนี้แอสเซอร์คายตัวเดียวแล้ว แล้วก็เหมือนเดิมเดน
<laughs> ติดลูปวัยรุ่นติดลูป
จำได้เมื่อก่อนวนกองโคตรน่าเบื่อเลยโอ้โห
จวหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง
อาจจะถึงห้าสิบนะพี่
ไปได้อีกรอบแต่ว่าเราจะไปทำไมใช่ไหม พอแล้วแหละมั้ง ดูดูดูหลุมก่อน
เอาให้เหลือสักสิบใบ
กินลำไยก็นึกว่าลองกองเอ้ยรวมๆสิบสี่วิป่าวะ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง เออได้ เจ็ดแปดวิละ
battle เลย
ตีไงให้ตาย
เฮ้ย
แค่นี้พอแค่นี้พอ
โอ้แบทเทิลเอาอีกแล้วโอ้ฮิวส
ชุบชุบชุบคนนี้นะจากหลุมแบบไม่ต้องจ่ายคอคอร์สก็จะไม่มีโซ่ก็ได้แค่บวกสองได้จวหนึ่ง
แตก เหนื่อย
สามคิ
เอื้อ
ผ่านแล้วเรเบิลได้ลุกสามคีสามคี
เอาถูกแล้วถูกแล้วผมจำผิดลืมไปไม่ได้เล่นอะไรทีนะ
ถูกแล้ว ผ่านแล้ว
แบทเทิลจั่ว
โอ้โหขอโทษ
หายไปจากวงการเลยนะ
ผมเอาจริงผมลืมบอกด้วยว่ามีลอสด้วยวางอยู่
หายไปนะ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรรู้แล้วพี่เห็นละ
อ่า
วางอยู่
อ่าลอสมีลอสมีลอสเฮ้ยไอ้ต้าบอกจะเอาลอสออกอยากกินได้แป๊บ
ชาร์จแอนด์รอ
ๆมันเหลือนี่ใส่ไปใบเดียวหรือสองใบเนี่ยลอสเนี่ย
ลอสใส่ไปสองครับ
สองใบเลื่อนเยอะจังไว้ต้า
ตามโควต้า
มันมันมีตัวลูป
ยี่หก
มีตัวลูปพัมเลือดอยู่
โอ้โห
โอ้โห
ลง กิวทิ้งมือหนึ่งใบ
โอเค
ทิ้ง ได้ชาร์จหนึ่งเกตไม่มีเพื่อนจ้าเลยไม่ได้จั่ว อืมขี่เรือสเตชันจ่ายสามเกต
เอาละมันอันไหนวะ มันอันไหนวะ ที่เป็นของอันเนี้ย
แต่สังเกตตอน station นะมันบอกว่า
โอเค
เอฟเฟกบอกว่าสามารถนำ monster จากช่อง drop เราไม่เกินสองใบเข้า soul ได้
ถ้าตาม
หืม
แต่ผมเลือกไม่ใส่
ถ้าตาม common แล้วน่าน่าจะอันนี้นะ
สเฟียชาร์จหนึ่ง gauge heal หนึ่งหน่วยจั่วการ์ดหนึ่งใบ
อืมน่าจะอันนี้แหละ
ตาม common sense
หนึ่ง world สอง world สาม world
แม่
แล้วก็ไปนี้อีกรอบ
การกลับมาของสองผู้ยิ่งใหญ่ครับไลเทกับเคอาร์
รอยัลทีได้ไหมนะ
<laughs> บาร์ดีโอนาอยู่เลย
มามึงตายแน่แล้วยาทีเนี่ย
เอฟเฟกทิ้งมือหนึ่งใบทิ้งทิ้งชาร์จจั่วมือเน่าเป็นพิเศษอีหยังวะนี่ล่าใบนี้ของใหม่ใบนี้นำ monster กองทัพจักรพรรดิสายฟ้าไม่เกินสามใบลงหลุมหนึ่งสองสามจากนั้นนับ world
โอ้ยหกเจ็ด
เจ็ด
อืม
ครบ
อ่ะตัดกี่ใบพี่
เอาสปัดกันสับไปแล้ว
อ่ะตัดกันกัน
เจ็ดใบได้อะไร
เจ็ดอ่าห้าใบได้ชาร์จสองฮิวสองถ้าเจ็ดใบได้ชาร์จจั่วสอง
อือหือ
ได้เธอละครั้ง
แรงนะครับแบบเนี้ย
นี่มันยุคของเก่าจริงนะเนี่ย
ใช่
มาปั๊มปั๊มเลือดจั่วจั่วเจ๊ชาร์จเจ๊เจ๊เจ๊ชาร์จ
ชาร์จสอง
แต่เด็กเนี้ยมีข้อเสียที่เหมือนกันเป๊ะๆเลย
คือ
Royalty
เออ
โดนทีก็หน้าอยู่
แล้วแล้วใส่เองไม่ได้ด้วย
หน้าอยู่เลยโดนทีอย่างเงี้ย
แค่นั้นแหละแต่ถ้าเขาไม่มีก็เท่านั้นใช่ไหม
ใช่เป็นคนแบบ
ใส่กันปะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้
เฮ้ยจริงดิ
ใส่ไม่ได้
อ๋อห้ามใส่เหรออ๋อ
ใช่
ไล่
เลย
มัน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 ไม่มันไม่ได้บอกว่าใส่ไอ้นี่ได้
รีลีส จานหนึ่งเกต
แล้วมึงเจอเรื่องทีมตายจริงนะเนี่ย
เจ็บสองจั่วสาม
ลำเลย
ลำวงลำวงลำวงลง
มาเอาโนวา
เอฟเฟกต์ยิงโล่เอ้ยเอฟเฟกต์ข้างข่าวทิ้งมือหนึ่งใบ
เนี่ยโนวาของใหม่ออก
ทิ้ง
โอเค
การ์ดจั่วเพชรประสาท
โนวาคอนด้าโนวา
หนึ่งสองสาม
โลกสวัสดีครับ พี่กายสวัสดี
ล่าไปนี้ชาร์จสี่ชาร์จสี่ฮีลสี่
โอเคซีเวิล
หนึ่งสองสามสี่
ปั๊มเลือดแข่งกันแล้วเย
ปั๊มเลือดแข่ง่ เหนื่อยคนเล่นไรเทเหนื่อยมากเหนื่อยเป็นพิเศษ
นี่กลับมาเหมือนเดิมใช่ไหมเนี่ย
เอาไว้นี้เป็นไทคอนนะเชือดอันนี้
เกมละยี่สิบสามสิบนาทีเนี่ย
แล้วก็จ่ายสองเกต
โอเคเรียกใครมาลงอ่ะโอโท
อืมกดโอเวอร์โท
แล้วเมื่อไหร่จะตีมันตายวะเนี่ยมาเฟีย ทางขวามือเป็นมาเฟียนะครับเมื่อไหร่จะตียี่สิบหกตายวะเนี่ย
เหนื่อย ผมเหนื่อยเป็นพิเศษเอาไปผมเลยบัดดี้คอด้วย บัตเทิล
อ่า battle กด
กดโอเวอร์โทร
กดก่อน
ทิ้งมือหนึ่งใบ
เตรียมชุบแป๊บนึง
เป็นไงต้าถือว่าแนวลึกเก่าๆมันไหม
มันครับ
ทิ้ง
ได้แล้วได้ feel เก่าๆมานะ
อืม ผมเนี่ยชอบเคียวนะ
โอ้ โอ้ไซส์ศูนย์หมดโอ้
เออ
เรียกใคร
โอ้
มันมันบังคับปะเนี่ย
มันบอกบังคับพี่ไหมไม่เกินมันไม่ได้บอกไม่เกินมันบังคับ
เออชีวิต
บังคับต้องต้องโอ้โอ้ลืมดูโอ้ลำจนลืมดู
เสีย
โอ้โอ้โอ้ของหมด
ไปหาไซส์ศูนย์ไปหาไซส์ศูนย์ใส่เพิ่ม
ไซส์ศูนย์หมด เอาอะไรดีนี่ หมื่นห้า โอ้เหนื่อย
บอลลูนูว่าอะไร
ที่คุ้มสุดก็
วอที่กูบอกขายไม่ขึ้นใช่ป่ะ
อืม
อ่าเท่าไหร่
อันนี้การทำลายปะ
ร้อยไม่ขึ้น
อันเนี้ย
ไม่ขาย
การทำลายพี่เทนตัวเอง
ร้อยเจ็ดที่กูบอกนะ
อ่าถ้างั้นก็อันนี้เล่นขำๆไม่เล่นแข่งนี่โชว์ความหรูโชว์ความหรู
เอ อ โชว์ใบใบหนึ่ง
โชว์ความหรู
ขายของนะ
อ่ะพี่สับ นี่อันนี้ให้ลงบนทับไปนี้เชือด
โอ้ย
และนี่นะ
จ่ายสอง
มันผัดกันลำเนี่ยโอ้โหเด็ก
จ่ายสอง
เชนเชนเดียวกัน
ลำ
เช่นเดียวกัน
อ่าคอหนึ่ง เทเลเบิร์กสกิลเปิดท็อปสาม
เช่นเดียวกันแต่ผมเร็วกว่า
มาดัดมือ
เถินเลยลำจนเร็วน้ำไซศูนย์
ใครดีวะเนี่ย
อ๋อลืมบอกโอ้ลืมบอกลืมบอกคนดูอ่าโอโทรบอกไม่ไปบอกว่า
อืม
เมื่อกดแล้วตลอดเกมนี้การ์ดทุกใบบวกหมื่นบวกหนึ่งครินะครับ
อ๋อ ใช่จนจบเกมนี้เลยนะ
จนจบเกมนี้ย้ำต้องรอร่างใหม่มา
อืม
ถึงจะเฟี้ยวเงาะกว่านี้
เอาไปนี้แล้วกันที่เหลือลงหลุมแค่นั้นแหละ
นี่ผมนับครบเจ็บเบอร์ แต่ยังอีกยังโอเค
เอาเลยเอาเลย
หมายถึงแมวหรือยุง
ไม่มีเพนเทตประนั่นคือประเด็นสำคัญ
ไอ้นุ๊กใส่เกงยีนมาโอ้ยเนี่ยกัดทะลุ
มีไม่ใช่เหรอ
เออโอ้ผมมีผมมีโอ้
เกงยีนได้ก็บอกแมวหรือยุง
ตีกลางตีใส่
สามคีเลย
อ่า
นี่เลย
สามคี
มี
เกียร์คอส
เลย
penetrate ไหม
สามคีมีครับ
เดี๋ยวคิดกันเดี๋ยวคิดกัน อ่า เว็บหนึ่ง ไล่คอสวอล อ่ารายได้ถ้าบนสนามมีไซส์ต่ำกว่าชั้นหนึ่งเกตแล้วก็ยกเลิกโจมตีชั้นหนึ่งเกตบวกหนึ่งไลท์ถ้าบนสนามมีเคออสสองใบมากกว่าได้จุดหนึ่ง
ใบนี้ของใหม่
มันจะเยอะเลย
แล้วก็โดนยกเลิกไม่ได้
โอ้โหเลย
โอ้โห
ห้ามตัดเวท
ใช่
ซองหรือ sleeve ที่พี่ต้าทางซ้ายมือใส่อยู่พี่ก็มีขายนะครับ แพ็คละร้อยเก้าสิบ
ต่อเลย
แต้ม
เท่าไหร่วะบอล
ตีกลางใส่เกก๊อตอีกรอบ
ร้อยเก้าสิบร้อยเก้าห้าวะจำไม่ได้ นั่นแหละประมาณนั้นแหละ
ต้องทางนี้แล้วหรือเปล่า นี่
เข้าไปที่ร้านพี่ครับ
ราชินีสีฟ้า
ราชินี
ใต้
เดี๋ยวนะ
สีฟ้า
ลิงก์เนี่ยครับพิมพ์คำว่า
ทำอะไรละ
sleeve ก็ออกนะ
ใบเดียว
sleeve หรือซองก็ได้
อย่าบอกนะว่าจะเป็นดาโกเลมชายคนนั้น
สลีปซองซองใส่การ์ด
หนุ่มโกเลมคนนั้น
แบบขอเช็ค
แหมใส่แล้วเท่จริง
วัยรุ่นติดลูป
ดาโกเลม
มาอีกแล้ววัยรุ่นติดลูป
ไม่เหนียวชิบหายเคออสเนี่ย
อ่าแล้วก็ skill เหมือนเดิม
อันนี้หลุมเขาติดพี่เลยแบบโอ้เจาะยากมาก
โคตรเหนียวอะ
โอ้ย
อีกรอบ
มึงเล่นกันไปเล่นมาเลือดมึงขึ้นทั้งสองคนเลยนะ
อ่าแล้วก็
แล้วเมื่อไหร่จะเกมเนี่ย
คอสเยส skill นี้
ต้องอัญเชิญลอตเวิร์แล้ว
เชิญรถผมกดเลย
เฟเทสาม
เซ็ตแล้วเหลือสิบไป
อืม
แต่
รอบที่อะไรเนี่ยสามใช่ไหมรอบแรก
อันนี้รอบที่สามตีหวดรอบที่สามพี่ ใส่เกียร์
รอบแรกใครตี
แรกก็อันนี้แหละพี่
เหรอมันมี triple เหรอ
มี triple ร่างใหม่
โอ้โหของใหม่แรง
ของใหม่มี triple ปกติ
ของใหม่มันแรง
เจ็บจี๊ด
มันน่า penetrate สักห้านะ
อืม
เจ็บจี๊ดเลย
ตาม
หมดแล้วหมด
เจ็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แรงอ่ะ
เจ็บกระดองใจเลย
เจ็บจี๊ดจากยี่จากยี่สิบเก้าหรือยี่สิบห้านี่คือเจ็บจี๊ดโอ้โห
ก่อนเล่นมันยี่สิบหก
ตี
โอคิวรีบูท
อือหือ
แปะอืมเอาทิ้งแล้วเอาทิ้งแล้วเอา
ทิ้งมือหนึ่ง เวฟสี่ใช่ไหม
เก็บสี่
โอเคถ้า
รอบที่สี่
ยกเลิกโจมตีแล้วถ้าเป็นเวฟสี่จะตัดเฟสทิ้งเลย
ไอ้ทิ้งไปนั้นเลยต้า
ใช่ครับพอมีอีกใบ
เพราะว่ามีอีกใบบนมือยังไงล่ะ
แทนแทน
เฮ้ย ไม่มีเกรดเล่นแล้วมึง
ผ่านไหม
ผ่านครับ นี่ไงแปลงร่าง
โอ้โหการรวมร่างระหว่างเคออสและลอตเวิลด์
ตัวลูกมันโคตรน่าเกลียดเลย
ยังไงมิติเร็วกว่าไหม
เร็วกว่า
เร็วกว่าครับเร็วกว่า
แต่แต่เด็กนี้เด็กเด็กนี้เหนียวกว่า
แต่ว่านี่ค่า แต่นี่มันเหนียวอ่ะ
พลังชีพลังชีพมันเบิ่มเบิ่มเลย
ถ้าถ้าดูเกตใช่
โคตรเหนียวอ่ะ
โอ้พี่ผมลืมตอนตอนจบ turn อ่ากดเก็บเทคไหม
อ่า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  ใช่จ้ะ มีมอนช่องกลางได้ชาร์จจั่ว
อือหือ
วัยรุ่นติดลูป
มาแล้วมันได้จั่วสองสามใบแล้ว จั่วถึงห้าใบนี่มีเรื่องอ่ะ
เอ้ยนี่มันยก
นี่
โอ้ยปืนพ่อหนุ่มปืนโต
อืมขอ
ปืนโตกระบอกแค่ไหนกระบอกแค่นี้
นี่เลย
ตีหน้าอยู่
<laughs> มาแล้ว โอ้ย
ผมแค่ผมสามารถรอดได้ถ้าไม่มีเวนิตี้
อืม จุดสี่
อ๋อตอนนี้ Summoner เรามีแล้วนะเดี๋ยวจะลงใน
ไม่ได้ตัวตามเคออสอะพี่
ไม่ไม่ไม่
Summoner เป็นการ์ดไทย
โอ้ตัวตาม
จั่วตาม
ครับเดี๋ยวพี่จะลงใน
มอน
จั่วตามบอลใน สนาม
โอ
Shopee Lazada แล้วนะ
้ ท้อมากท้อเป็น
จั่วสี่
จะพิมพ์ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้
พิเศษ
S U M M กี่ตัววะบอล
ทิ้งมือ สอง เฮ้ยทิ้งทิ้งมือหนึ่ง
ไอ S S M M ของไอ๋อเดี๋ยวก่อนอ๋อซัม
เอาพิมพ์ S Summoner
เดวิชั่นดอ
เมอร์ สับสนกับสยาม
เอาเลยครับพี่ผมไม่มีตัดเวทอยู่แล้ว
อะไรมึง สยามการ์ตูน S U M
ทิ้งมือสอง
M กี่ตัววะดูดิ
พี่ไม่เกรงใจคนคนไม่มีมิสซิเลียเลยเหรอพี่
ภาษาไทยก็ซอโซ่ไม่อากาศมอม้าซัม มันก็มอไม่อากาศนอมันแล้วก็ สระเอนอหนูออ่าง
M สองตัว
อืม
เราเรือกรันส่วนภาษาอังกฤษนะครับ
โอ้
สี่สี่
S U W M แล้วก็
มือสอง ใบ
O N E R Summoner จะใส่ Master หรือไม่ใส่ก็ได้
วัยรุ่นลูปติด
นะไม่กลับไปก่อน
อืม
อีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วกระโดดมาแล้วติดลูป
วันนี้ทำงานตั้งแต่ตีสี่นะครับ จนตอนนี้ จะสองทุ่มเลยไม่ได้ทำงานไม่เลิกทำงานเลย
วัยรุ่นติดลูป
สกิล เดน
เดินปุ๊บฮิวสองจั่วหนึ่ง
ทีแรกกูนึกว่ามันจะเล่นกันแป๊บเดียว
แล้วก็
รู้งี้กูกินข้าวดีกว่า
จั่วหนึ่ง
โอ้ my god
แม่งเอ้ยไม่กินข้าววันเลยเนี่ย
ลงโวโนวีจี
อ่า
สองทุ่มแล้วเนี่ย
สเปรย์อะไรก็ได้ ที่จะจ่ายค่าคอส โอ้ โอชิ
จริงๆพี่พี่ยังไม่ได้ระเบิดตั้นเนี่ยเอาเห็นมันเล่นเลยนั่งอัดก่อนรอระเบิดตั้นเนี่ยแต่ว่าคลิปเนี่ยจะอัพหลัง
อ่า ใบนี้กับใบนี้
เรียกตอนเคาน์เตอร์พี่กดผมกด
ระเบิดตั้นนะ
โอเคได้ได้
เคาน์เตอร์นี่แหละ ไปกันยกยกตี
ประสาทสายไปแล้ว
มีอะไรไปต่อไหมเดี๋ยวดูหลุมแพ้
จำไม่รู้เลย
เอาไปคูอ่ะเอาไปสิบ
หยิบแล้วครับหยิบตัดเวท
ไม่ได้ มีใบเดียว
อ่าอ่าอ่า
อ่ากลับไปใหม่กลับไปใหม่อ่าช่วงลองครับช่วงของใหม่ก็ต้องลองแต่นั้นของเก่าเกินจำไม่ได้ครับ
อ๋อ ไปใหม่กลับไปใหม่ ไม่ได้หยิบมาเล่นนาน
บักเฉยเลย
battle เลยไหม
ย้ำนะการ์ดถ้าไม่เล่น บ่อยๆมันจะลืมนะพี่บอกให้อย่างไอ้ต้าช่วงเนี้ยมาเดินอยู่ดูเขาเล่นมันไม่ยอมเล่นเว้ย
battle battle
ช่วงเนี้ย
เรา
มาแล้ว
เดี๋ยวพอไปแข่งจริงอะลืมนู่นลืมนี่
แล้วก็เดนทับไปเลย อ่า
เสาร์นี้จอมมารบอกจะมาพังงาดเอาแชมป์ใช่ไหม
เก็บหลอด
ใช่
ผมเห็นมันได้แชมป์สักทีนะไอวีเนี่ย
รับไม่ได้สงสัยต้องเล่นโม่ของ
ชาร์จเกต ไม่ใช่
โอ้โห
เหนื่อยเหนื่อยเป็นพิเศษ
โอ้โห
เอ้ย
คนเจอจะเหนื่อยเป็นพิเศษ โอ้สามสิบแล้ว
เอาละการไปไหนทางขวามือเนี่ยไอเฟีย
โดน
หายหมดแล้วพี่
ลดมันลดสามใช่ป่ะ
โดน
โดนล็อก
ลดสาม
งั้น
ทีละใบ
ต้องต่อไป
เอาสองเปิดก่อน
สองใบ
เอาสองคีเปิด
อ่ะพี่อ่าไม่ไม่ไม่
ไม่ทำอะไรใช่ไหม แปลว่ามีลดหนึ่งแน่นอนแบบนี้ อ่าเอาเลย
นี่
เปิดแล้วลดปะล่ะ
บาโลโปะใบนี้โล ถ้ากด
ไม่ไม่ต้องมีเพื่อนใช่ไหม
ไม่ต้องมีเพื่อนพี่บอกนี้
โอเค
โอ้ดีจัง
ว่าถ้ากดโอเทอร์หรือโอโทรความเสียหายทั้งหมดลดลงเหลือหนึ่งแค่เหลือเหลือหนึ่ง
อ๋อให้เหลือหนึ่งเหรอ
ความเสียหายทั้งหมดเลยเหรอ
ทั้งหมดเทิร์นนี้หรือว่าไง
จะจะจบจะจบ turn นี้พี่ลดเหลือหนึ่งลดลดลดเหลือหนึ่ง
ฮะ ยิงได้ไหม
โอ้
ก็ถ้าสมมติยิงไม้ตายสิบทีก็ลดเหลือหนึ่ง
โห
โอ้
เหลือหนึ่ง
ชีวิต
ไม่กูจะยิงใบนี้ทิ้งได้ไหม
ต้องตัดเวทพี่ตัดเวทตัดเวทได้
ตัดเวทเนี่ย
อ่าอ่าตีตีตี
อ่ะ ลดเออหนึ่งอ่ะ
อ่ะรอบสาม
อ่ะหนึ่ง
อ่ะตี
อีกหนึ่ง
double
อีกหนึ่ง
มันต้องรัวมากเลยนะ
อ่ะตีหนึ่ง
อีกหนึ่ง
เฮ้ย
double
อีกหนึ่ง
อือหือ
อ่ะตี
อีกหนึ่ง
อ่ะตี
อีกหนึ่ง
อันนี้มี triple ตีไปแล้วรอบหนึ่ง
นี่ นี่
อีก
ตี
นับฮิตเลยนะ
หนึ่ง
ตี
อีกหนึ่ง
นี่ถ้าไม่ลดนี่มึงยังเกือบตายเนี่ยรถเนี่ย
โอ้ผมลงไปแดนกับพื้นแล้วพี่
<laughs>
มีอะไรไปตี
หมดละมั้ง
มีอะไรไหมพี่ผมรอนับอยู่
แป๊บนะต้องสี่
ฟุกาโร่พังอาจ
ต้องสี่ wave เลยเหรอวะเยอะเกินไป
ฟุกาโร่พังอาจ
ไม่มีอ่ะผ่านละ
รถเวอร์เนี่ยเอาไม่อยู่ครับใบเดียวอยู่เลยครับนี่โล่ตัวนี้
โอ้โอ้มือเหลือไป
โอ้
ของใหม่เหรอวะเนี่ย
ก็เทิร์นจั่วครับพี่ของใหม่
แต่รถเวอร์สู้กับมัน
รอ อืม
บางทีเด็กไม่ใช่สู้ไม่ได้นะบางทีไอ้มาเฟียมันจัดมาก็ยังสู้ไม่ได้นี่ไม่ได้จัดเลียนแบบใครเลย
ผมขาดอยู่ใบหนึ่ง ผมขาดอยู่ใบเดียวที่แบบว่าลืมหยิบมา
อ้าวซะงั้น
แต่แต่แต่ก็เดียวผมผมจัดไอเนี้ยลิติกอะ <laughs> ก็ยังดีกว่า
อืม
ไอ้ต้าโกงครับเหลี่ยมเมื่อกี้จัดเขาให้ใส่ใบเดียวมันใส่สองใบตอนซ้อมเล่นน่ะ
เหลี่ยม ไม่ชาร์จคอโกบุต
โอเค
เมื่อกี้พอจะแข่งมันไปเปิดดูเอาไอ้พอจะเล่นจริงมันไปเปิด
ลงบัตร บัตรสองเกต
โดนยกได้ปะเนี่ย
ดูเฮ้ย
แต่ตัวนี้โดนจะแก้โดนจะแก้อันนี้นี่เห็นเพื่อนชาร์จเจือ
โอเค โอเค battle ไหม
อ่ะปราสาททรายห้ามยก
โอ้ยประสาทใจ
อืมไงฮะ
battle ไหม
บัตเทิล มีอะไรไหมพี่
เดี๋ยวทำท่าอะไรให้ดู
นี่มาอีกแล้วมา
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาแล้วมีของให้ดูไอ้ต้าบอกมีของให้ดูเว้ย
อีกแล้วมาอีกแล้ว มีของให้ดูอีกแล้ว
ทำท่าอะไรให้ดู
แปลกอ่ะขาดไปตัวหนึ่ง
วัยรุ่นติดลูป
ดูหลุมแป๊บ
เดี๋ยวเจอวัยรุ่นนอร์เวย์เดี๋ยวก่อนมึงสแกนดิเนเวีย
ไม่เอา ขับตัวนี้ทิ้ง
ทั้งทับได้เลยเหรอ
สัมภาษณ์เห็นเห็นเห็นภาพมันจะมีคนกระโดดมา
ใช่ครับ
มีคนกระโดด มีคนกระโดด สัมภาษณ์ได้ว่าจะมีคนกระโดดมาจากมือ
<laughs> เปิดสาม อยู่ขึ้นมือหนึ่งที่เหลือลงหลุม โอเคลอดเวิร์ตก มีคนกระโดดมา
บาก อืม กระโดดมาอีกแล้ว
โอ้โอ้ใจเกตเกินผมขอโทษ
โอ้ย อะไรครับพี่ มาอีกแล้ว ชี้
แล้วก็ชี้สองใบ
ชี้
เอาลงหลุม
ชี้
อะไรวะมาถึงเอาลงหลุมเลยเหรอ โอ้โห
ปาก อืม แต่
เกิน
อะไรก็ยอม
เกินปุยมุ้ย
ไฟนอล
เอาเลยทำผ่านเลย
ผ่านเลยครับพี่
มึงจะตีมึงจะตีกูอีกไหมแต่พี่ต้าถาม
โอ้โห
ชนะเถอะ
มือกี่ใบมาเฟียทางขวามือเนี่ย มีมือไหม
นี่ครับ นี่ครับ มีมือครับ
มีแต่มือครับ
มีมือมีแต่มือเปล่าๆครับ ไม่มีครับ
อืมเอาประสาททุ่มไม่ได้เลย
อุตส่าห์ทุ่ม
อะไรวน
ไม่เหลืออะไรเลยโอ้ยสงสารไป
โอ้เจอ
เหนียวจริงๆว่ะแม่ง
ลูปติด ลูปติดที่โคตรน่าเกลียดเลย
ตัดเกมนู่นนั่นนี่โห
แบทเทิล
โอ้โห มันลำซะโอ้โห
ผมเชื่อว่าผมสามารถชนะได้ด้วยโมงปอ
วันเดิม
มาอีกแล้ว วัยรุ่นติดบั๊ก
มือไม่มีแล้วเว้ยต้า ตบไปก็ตายแล้ว
<laughs> มือมือจะกลายเป็นเด็กละ มือจะกลายเป็นเด็กละ ชาทิวจั่ว
ชัดเก็ตมาเลยจ้ะ เดท อันนี้ตีเป็นสามคิแล้วก็อันนี้ยิงหนึ่ง
เลือดทางซ้ายสามหมื่นนะครับทางขวาสี่
เอื้อแตก แตก
อ่ะเรียบร้อยครับตบมือดีใจกันหน่อยเร็วลำกันนานเหลือเกิน
เอ
วัยรุ่นติดบั๊ก
ฝ่ายซ้ายชนะไปนะครับเป็นเคออส เสริมพลังใหม่อ่ะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเรื่อยๆเราจะทยอยลงนะครับถ้าใครอยากให้คอมเมนต์จัดเด็กอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะเดี๋ยวพี่จะถ้าว่างพี่จะจัดการนะไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ